เดี๋ยวจีเอากลุ่มเนี่ยคน ไปใส่ละ หัวหน้า คุมยืนยังสิละ
บ่แล้วบ่ยอมเพื่อนบัดนั้นพ่อใหญ่เพื่อน
มาหอดจอดถึงแล้วครับพี่น้องครับ นี่ หัวหน้าผู้นำทีมงาน เฮ็ดเองทุกอย่างครับทุกขั้นตอน ทุกขั้นตอนครับ เขาคือผู้รังสรรค์เมนู ข้อหนา มันติดเองตีมันขึ้น
แม่ค่ะโรงงานนรกค่ะ
<laughs> มาจอดถึงแล้วครับพี่น้องครับ
ตอนนี้ก็ยังเมากาวอยู่
บรรยากาศหน้างานวันนี้ครับโรงโม่หินเทพประธานพรครับพี่น้องครับวันนี้ท่านทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์ เฮ็ดฟอข้างหน้าไม่ครับพี่น้อง งามกว่าเก่า โอ้ยหลุมเลิกคักเอา รถตู้ลงไปเห็นเดี๋ยวเห็นแต่หลังคาเนาะ
มาต่ำๆมาต่ำมากกว่ามาขึ้นมากกว่าเบิ่งหนัง สายมีคนขายตี2ตี3เมตรหนังยังได้สาย มาจอดมากันนั่งเบิ่งหนังต้องเบิ่งยัง
นี่นี่บ่พ่อ
ตี3เพิ่นยังให้ไปมาว่าที่เรียกเพิ่นว่าเป็นเพิ่นนี่เศร้าแล้ว วันนี้เพิ่นบ่ให้เรียน
คือเลยว่าได้ตั้งอยู่บัดนี้เฮาน่ะมันทาเขาแล้วเพิ่นเดี๋ยวเขาจังได้ตั้งหรือยัง หนัง
เฮ้ยหนังไปเก็บนี้แต่เช้า
อ๋อ มื้อนี้
พ่อแม่มันเลยจ้า
มื้อนี้เฮ็ดฟอใหม่ครับพี่น้องครับฟอหน้าใหม่ครับพี่น้อง คนพ่อหน้าเพิ่นจัดการเอง
ให้จิตก่อนจะคล้องก็เอาแล้วหรือไปตามสบาย
ปกติเขาอยู่ซ้ำไหนวะทั้งชั้นเทิงพุ่นนะ เห็นบ่ มีฟอใหม่ครับพี่น้องครับ พ่อหน้าตอนนี้ก็เพิ่นเอาสากมาติดไม้พร้อมนี่พุ่น เพิ่นรังสรรค์เมนูของเพิ่นน่ะ อันนี้ที่มันตัดผ่าอยู่พุ่นมาที่นี่
สวัสดีพี่น้องครับอนุสรณ์ก่อน
ไปไหนครับขี่รถตกหลุม
เกีย
ไปแต่งหน้าเด้อ
เกียบลำแจกเขาเจ้าของ
ไปแต่งหน้า พ่อน่ะ เต้นท่านเลี้ยวอยู่ เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งบรรยากาศข้อหนาสักวันครับเดี๋ยวจักหน่อยเฮาก็สิทำการถ่าย MV ครับพี่น้องครับจากสายกระยายศาสตร์ครับบรรยากาศด้านหน้าเวทีครับตอนนี้หัวหน้าผู้นำทีมงานเฮาลงมือเอง เดี๋ยวน้องไปแต่งหน้าสักก่อนเพราะว่าจะถ่าย MV ครับพี่น้องครับบรรยากาศตอนค่ำครับพี่น้องครับตอนนี้ ทางแดนเซอร์เฮากำลัง walking นะครับ mark จุดครับพี่น้องเพราะว่าเวทีเฮาเพิ่มข้อขึ้นมาข้างหน้าครับพี่น้องครับมีทางทีมงานคอนวอยเฮาก็กำลัง ทางคุณพ่อเพิ่นกำลัง ติดตั้งบันไดครับ เชื่อมไม้ ให้มันทันครับพี่น้องครับ
บันได
นาแลนาเครียดแท้หัวหน้า ทันอยู่ดอก บันไดครับพี่น้อง นี่เฮ็ดบันไดครับพี่น้อง บันไดฟอข้างหน้าครับ เราจะเอามาใส่หม้องฟอข้างหน้าหม้องให้ศิลปินเราย่างลงมาครับหม้องฟอข้างหน้าเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งเวทีเต็มๆครับทางหลังสิเป็นจั่งใดบัดทีนี้อันนี้คือบรรยากาศพ่อค้าแม่ขายครับ วันนี้เราอยู่ที่ โรงโม่หินที่ประทานพรครับพี่น้องครับเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตนี่ทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์เรามาส่งมอบความสุขความสนุกสนานครับพื้นที่ครับ ใหญ่ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องครับรูปแบบเต็มพี่น้องมันก็มาปูสาดท่าแล้ว นี่ครับพี่น้องรูปแบบเต็มครับคนน่ะ มีฟอร์ข้างหน้าครับอันนี้นี่ฟอร์มาฮอดตรงนี้ครับพี่น้องครับนี่ตรงลำโพงครับ ขยับขยายออกมา ตอนแรกว่าสิเฮ็ดปีหน้าครับอดใจบ่ไหวครับหัวหน้าตอนนี้ยังยืนคุมงานอยู่ <laughs> กำไฟทางเพิ่นทีมงานคุณพ่อสตาฟเพิ่นกำลังออกเวทออกบันไดครับพี่น้องครับมีช่องบันไดสิเอาบันไดสิเอามาใส่ตรงนี้ครับพี่น้องตรงนี้มันเป็นช่องว่างครับ ตอนนี้ใส่บันไดขึ้นมาอีก ใส่บันไดเข้ามาเสริมครับพี่น้องครับเสริมให้มันได้ให้เราสิย่างลงมาได้นะครับเนาะ นี่แหละครับพี่น้องครับการปรับเปลี่ยนเวทีใหม่ตอนนี้ทางพวกอ้ายเพิ่นกันนี่ผู้ตัดไม้อัดก็ห้อมตัดไม้อัดครับพี่น้องครับ ผู้ตัดไม้อัดก็ห้อมตัดไม้อัด อันนี้ก็ต้อง blocking ใหม่ครับเพราะว่า เวทีเรามันมีมาอีกมีอีกชั้นหนึ่งบัดทีนี้เราก็ต้อง mark จุดใหม่เนาะครับเนาะ เพื่อความ balance ครับพี่น้องครับสิได้ แดนเซอร์เราก็สิได้ จัด อยู่ได้ถูกที่ อยู่ถูกหม้องมันก็สิดูสวยงามครับพี่น้องครับฉากอันนั้นหม้องนี้เพิ่นก็เอาฉากมาใส่ใหม่นี่เอาไว้ถ้าปิด ความผ้าสีเขียวครับเป็นโบสถ์ มีแคนกับโบสถ์ครับ มื้อนี้ พวกอ้ายเพิ่น พากันเอาไม้ไป ใส่หม้องเวทีไว้ท่าย่างเนาะครับเนาะ ทางอาจารย์นักดนตรีเรากำลัง check sound เช็กความพร้อมครับแม่ๆเพิ่นก็ หาแนวอยู่แนวกินมาให้ครับพี่น้องครับมื้อนี้ วันนี้อีกจักหน่อยเราก็สิถ่าย MV ครับพี่น้องถ่าย เพลงอยากตายก็ย้ายสาดครับตอนนี้แม่ๆเพิ่นก็มาปูสาดแล้วปูจ้อๆครับพี่น้องครับปูใกล้ๆกันพู้นเอซี่ก็คุมอยู่ทางพู้นล่ะครับกับผจก.ก็พากันคุมอยู่ทางพู้นครับ อีพ่อเฒ่าเราก็กำลังมิกครับ อะไรแม่ <laughs> เกี่ยวลิขสิทธิ์จัง แต่นี่3 เดือนก็ยังบ่ออกอยู่ <laughs> โอ้ยคือกันพี่นิก นี่ครับ พลทหารครับ <laughs> พลทหารเดี๋ยวจีเอากุมเนี่ยคน ไปใส่ละ หัวหน้า กุม
ว่าพูด
ยืนอยังสิละ
บ่แล้วบ่ยอมเพื่อนบัดนั้นพ่อใหญ่ก็คือกันพ่ออ้ายพ่อใหญ่เฒ่าน่ะ
เป็นหยัง
บ่แล้วบ่ยอม
<laughs> กุมใส่กันอยู่ว่าซั่นเนาะ
เอาอะไร TikTok ไปบัดนี้
คน ขึ้นดีบ่แม่
โอ้ย เน็ตบ่ได้เด้อพี่น้อง
นัดอันเน็ตบ่อันนี้แม่
นี่มันสะเทียน
เน็ตบ่เสถียร เอ้าพี่น้องครับเดี๋ยวจังไดให้พี่น้อง ติดตามรับชมครับทางเป็นเพจเมวิกาธิดาพรเสียงระฆังทองช่อง YouTube อโนสลันครับช่อง YouTube เมวิกาธิดาพรเสียงระฆังทองครับพี่น้องครับในรูปแบบเวทีใหม่ครับผม ไปเฮาสิลงหมอจิต2เฮาสิปรับโชว์ใหม่ ปรับเพลงปรับสคริปต์ใหม่ครับทางคุณพ่อเพิ่นก็บ่ยอมคือกันครับบ่แล้วมื้อนี้ บ่แล้วมื้อนี้บ่ได้ครับต้องได้ขึ้นมื้อนี้แท้แน่นอน ครับพี่น้อง เอาฝากพี่น้องเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจครับให้ทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์เฮา ในทุกๆตอนทุกๆฉากในทุกๆงานผมก็สิมาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งแบบนี้เสมอมาครับพี่น้องครับตลอดไปเสมอมาพี่น้องก็ได้เอ้าขอบคุณพี่น้องหลายๆครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจนำเด้อพี่น้องครับขอบคุณครับ